ส่วนผมมีข้างหน้าผมขอกราบคารวะเสียสันละเว้นละว่าบ่ลำวันนี้จะได้เลยไล่ฟังพระเจ้าของเคิงถึงละอายุซ้ำนี่ดึงให้นึกถึงฟังไปเบิ่งขักครึ่งขึ้นนึกก็จำเป็นนี่หลันเด้อคุณพ่อนี่หลันเด้อคุณเมียเสียบ่เห็นผมเลยบ่บางงานเศร้าเหลวเศร้าเหลวเรียกว่าทำบุญนี่เฮามาใส่น้ำเพิ่นบัดงานโตเบิ่งเคินญาติผมมีสินพอจะไปเว้าใส่ไผ่อีกอย่างหนึ่งสันเด้อคุณพ่อลำนี้ขอขับไฟถูกท่านที่ละชนมาลำโดดนั้นลงยาเอินกว่าที่เกิดคือนี่ละเด้อขอลองทำว่าประทานของบางนั้นละอาศัยละพี่น้องชาวบ้านซอยเชียซอยนั้นละปานอก็คือเพื่อฟังขังขาในดื้อพอในดื้อมีในก็มาถึงงานคำขึ้นยืนแจงยืนแจงการแสดงความเบาหรือลำบอกขอท่ามาเบื้องตาเบื้องดาพอลำหมื่นอย่าเฉยพอลำหมื่นอย่าเฉย ขอบรุ่นขอบคุณเด้อไอ้ไส้เด้อโอ้ฟังล่ำเปลี่ยนตัวละเนาะ ทั้งนี้ว่าเตยพะนะนี่แหละกันเบียตาสร้างอยู่ทั้งหน้าว่าเตยย่างเดียวโอ้ขอบคุณเด้อพี่ผู้ใหญ่บ้านรูปรอกระได <laughs> ทักทายกันทั้งเวทีนี่แหละเนาะอายเนาะ สาวลำดวนว่าผู้ใหญ่บ้านสมรอแต่อายพะนะโอ้ กะรอคือเราว่าอีหลีนั่นล่ะเนาะอ้าว ยกเลขแหกมานยกเลขแหกไล่การพี่น้องของเฮาใจเย็นๆสะก่อนเด้อผู้อยากฟ้อนผู้อยากมวนกระได อันดับเลขแหกมานไหวอ้อย่อกู้ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เหตุตำเหตุจังได้เขตตามของว่าอาหังอันวาคานามัสสิตวานามัสการเลวรัตนังรัตนไตรสัตขจังซึ่งความเคารพปจารียังซึ่งอาจารย์คารุ่งซึ่งคู่อารมาปิตวายกขึ้นเลวภาสังซึ่งภาษาเปิ้นว่าคุณครูบาอาจารย์ในลืมงำตัวขาสัตธรรมขัดสั่งอานิสงส์เสริมส่งป้าพ่อใหญ่ประสงค์หาบอนขึ้นเมืองฝ่าบอนดีได้เอาตัวผมนี่ได้มาซอยในงานบุญเด้อเมเด้อสารทุนมุนสับดอกใจไปไหลลอยจังเอาตัวของข่อยสุพัฒน์มาลำซอยขอบพระคุณพี่น้องศรัทธาสั่งว่าเตียงบุญหมายความว่ามือนี่พี่น้องของเฮาสร้างน้ำตำบุญขึ้นมามือนี่ฉลองหอฉันว่าจังสันถือว่าสละแล้วจตุปัจจัยอิติไม่ไทจีวรผ้าผ่อนเพพันพร้อมด้วยพัสดุหลายอย่างพร้อมด้วยเจตนาอันดีทั้งสามประการละพี่น้องคือหนึ่งบุพลาเจตนาสองมูลจลาเจตนาสามอัปปลังปลาเจตนาคือเจตนาในเบื้องต้นเจตนาทำกลางเจตนาในที่สุดเป็นอย่างดีจากนั้นจะได้มีการสั่งน้ำทำบุญแล้วก็หาลำคูลำกรลำกรประโยค มื้อนี้จ้างมาล่ำหรือมาจ้างมาซิง หลวงปู่ว่าจังไดไปหอดเพื่อนพุ่นตีว่ามาวาสนาดีแต่เจ้ากระไดลำดวนเนาะเอามาหอดพ่อหอดเมหอดพี่หอดน้องแล้วจังสี่มือ10 นิ้วผู้ขาสุพัฒน์น้อยเสียงทอง อันดับเลขแหกมานก็กลับนมัสการพันไปหาพระคุณเจ้าของเฮาสกร หลวงปู่พระอาจารย์สัมมาเนรทุกๆโลกทุกๆองค์ผู้เป็นเกียรติเป็นประธานไฟสงคำคืนมือนี้ในมือนี้วันนี้ว่ากดีต่อไตเลยเลี่ยงกันลงมาได้แก้ไฟทานนายกกดีใจเย็นๆสะก่อนเด้อลูกไผ่เด้อต้องฟังความปูได้ลูกไผ่อะว่าแม่นปูสิฟังความลูกไผ่เด้ หน้าลอยไล่เพิ่นได้อยู่หันว่าได้แม่แต่ไล่เดียวเด้อ เฮ็ดได้ล่ะ ต่อไตเลยเลี้ยงกันลงมาขอกราบสวัสดี คุณพ่อนายกกดีพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านของเฮาตลอดคุณพ่อคุณเมพี่น้องบ้านน้องโนบ้านวังยาวน้องสโนกะเมียนตี เอาไหวพ่อไหวเมไหวพี่ไหวน้องไหวสะกอนไหวเพื่อหยังไหวเพื่อผู้ขาดสลังพังผาดลำมมวลส่วนหูกะขอกาปะทันอภัยไว้หลายๆไหวเพื่อหยังพี่น้องไหวเพื่อเพเมตตาคิดตาใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้กายาเป่าตีดีกายาเป่ายองให้ฟังหูไว้หูสะกอนเด้อพี่น้องเด้อการล่ำมือนี้บ่สามารถสิรับรองห้องตัวบ่สามารถสิรับรองห้องคิงดีก็เคยดีมากการล่ำพ่อใหญ่ขี้ลายก็เคยมีมามือนี้จักสิเป็นจังไหนมาเที่ยวก่อนเนี่ยเป็นสาวาอยู่เด้ล่ะ เป็นสีสาวาสาวามามือนี้จักสิเป็นจังไหน มวลก็ขึ้นอยู่กับผู้ฟัง สีดังก็ขึ้นอยู่กับผู้เคี้ยคือเก่านั่นแหละเนาะพี่น้องของเฮาเนาะฉะนั้นฝากไว้กับปอกับเมียมื้อนี้พ่อมาผู้เดียวเด้ ลูกไส้ลา ก้องฟ้าวัชรพลลูกไส้ลาปะยัยสุพัฒน์น้อยเสียงทองมาเที่ยวก่อนนี่บ่ได้เอามานำมื้อนี้ก็เลยเอามาฝากเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ได้แล้วละลูกไผ่คอยสังเกตเบิ่งแล้วเดี๋ยวเห็นแล้ว สิได้เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเต้ากันกันแม่นมือนี้ละเพราะฉะนั้นแล้วเอามาจำไว้สักก่อนเด้อลูกไผ่กระได ดนตรีเฮาเตรียมพร้อมไป ผู้มักมวนกับมักมวนอ้ายอยากให้ใส่ดนตรีดีหมดสุแนวละมือนี้แม่นบ่ลำดวนกระได เพราะฉะนั้นแล้วบรรยากาศมือนี้ว่ามันสีเดียดบัดย่ำขึ้นล่ำเทวดาเปิ้นโปรดอยู่ตัวละละเนาะ มันฮ้อนมันเอาเนาะพี่น้องเนาะเอายาวไปโลดอาจารย์เฮา มือพิณมืออิเล็กโทน โอ้มือกองทอมก็สิดังเนาะลูกเนาะช่วงนี้เนาะ ดีใจน้ำ <laughs> เอาขออนุญาตสักวันมันฮ้อนพี่น้อง เอามาฟ้อนน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ คอยกระใจห้อนน้ำลูกไผ่เนี่ยละเดี๋ยวนี้กระได <laughs> มาบ้านเพื่อนก็ต้องตามใจเพื่อนสักกันละ <laughs> แต่ว่ากันไปฮอดเงี้ยนละมึงจะเจอนะที่ว่าเด้อ <laughs> ฟ้อนไป มักแนวไหนก็สั่งเอาล้วนเนาะจ้างมาไปแห้งหรอแม่แม่นบ่พี่น้องเฮา มาใกล้กันไว้แต่มันฮ้อน เอาฮะนี่เด้อคุณพ่อละพ่อเบาซ้ำนั้นเอานั่นเดินลุงซ้ำนั้นเอานั่นเดินลุงก็ลืมพ่อเร็วจุกก่อนหลังก่อนหลังพ่อฟังมันเยินที่เดินไปหน้าก่อนละมันต่อไปหน้าก่อนละมันต่อเอาลืมพ่อลันโนหันนี่หันนี่ละพังบาลาบอนเดิน ลำนี่มีดีกับซัวลำนี่มีดีกับซัวเด้อคุณพ่อสิให้รับรองผัวมาให้ดีโทษไปกันลองเล่นลำพ่อเริ่มพ่อขึ้นเร็วจำเร็วจำเราจะลำลำเพลงเหล่านั้น เดินเดินเดินแฟนคนมังรังเอาคนเขาคนตัดที่ฟังของฟังเขาฟังเขาเอาบุญตุนเตงเป็นลืมพ่อที่แฟงที่ตัว ที่ตกกระเพาได้บนหนูของลืมพ่อประดับความรู้ความรู้โสตาศึกษาจังดื้อพอได้หามาฟัง มาฟังดังหิงเรื่องเจงบทสาเดงดื้อเมียนจิตใจ จิตใจไม่ใครกันหันงอนบอนไทยก่อนดอลาเมนเป็นกว่าบาดอกเป็กอยากหลอกมาคงสาเดียไม่เหมือนตู่คนดื้อเมียนฟังใด ฟังใดแม่กันมวนมนคอพอลืมพอมีความไปรอไปแล้วก็เลยละเรื่องถึงออกกระไทยเสียงของความลำโดยขาจนหูฟ้าบอกเขาไปคนเราแห่งแนวอยากนกกวดโตเมนโยเกวดีใส่ไปเลยอยากลูกใจเด้อเมนลูกเคยลูกเคยเปิดฟ้าบ้ามไว้ มีลูกใจไปตามใจเอินสั่งพอลืมพอวันหน้าเลือนหลังซีลืมเมียไปตามผู้เฒ่าผู้เฒ่าไปรุ่มเฒ่ายงการ มีอยู่สองอย่างมาล่ำมือนี้เมียบ่ดีก็สัว บ่สัวก็ดี ล่างมือดีก็ผู้ข้าเจ้าสัว <laughs> ล่างมือสัวก็ผู้ข้าเจ้าดี84,000 พระธรรมขันธ์บ่มีผู้ใดสิหูแกงแท่งตลอดเนาะอีเมก็ดี แต่นั่นก็เป็นลูกเป็นหลานคือเก่านั่นแหละเนาะคอยย่องคอยย่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ฟังลำมือนี้ก็ได้ นี่ละมีละพระสูบัดน้อยพระน้อยละมาร้อยเสียงหวานปิดมือพอละมาลำมานานมานะ มานะ สัตว์เหนือไตเหนือไตไทยเล่นโกสายทองน้อยดอกผ้าจับหน้าไปการทางลำนี่ก็บอกเคยได้งานเอาเขาลือบ่ละเบือสารคามสารคามไปกันเขาย่องสุบัติลืมพอผู้เสียงทองหน่อยทองหน่อยเมืองคนบาดโยเอาดันเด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 เบาหรือพอขึ้นกันโตสุมาละมาลองเข้าใจมักแบบใดหรือมันลำใดยันเตไตป่าเรื่องวิสัยทัศน์สัตว์ตะกพันมาจนไหลไปลำมาไหลแดนไหลแดนไทยแดนแดนเป็นที่มาก่อนปากสิ่งเป็นตะเลนเตไตขอไว้บอกตายเด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่บอกคุณดีผู้ให้สูงตำนำการพัฒนาการล้ำคำคืนยืนฟ้อนยืนปฏิฟังก่อนฟังเรื่องการเมืองพุทธศาสตร์ความสามารถเติมเห็นเหตุใด เหตุใดไปได้นี่ทนดื้อคนปฏิมักต่อมักคนคำว่าสนางหรือนั่นดิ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 น ดินดินดินที่ตามคนฟังนั่งชมอกยิ้มเอาเรื่องพอให้เกมกับก่อนกับปอดทุ่มนอนผูกนะผู้มักฟังน้องก่อยใจพอละบอดโดนดื้อคนบ่เดียวนี่ลำเริ่มต้นยกหนึ่งหรือสองทั้งหมอเช่นดื้อเหม็นทั้งสองทั้งสองของกันนั่นเจ้ากันเดื้อพอจะเอาซุ่มเก่าซุ่มเก่ากันเอาเองเต็มยาเสลืมเด้อสุบัดน้อยบัดน่ะบ่มีถอยตามไทย บ่ท่านที่เว้าหลายใหญ่ห่างบรรยายไปมากยกเลขแหกไล่การ ไหวคู่ประกาศสถาเดินดงล่องไว้ <laughs> ไอ้ไฟยิ่งคนไหวคู่สะก่อน มื้อนี้เป็นบุญอย่างงานอย่างเฮาจังได้มาปาลบบุญให้พี่น้องได้ฟังเป็นยกเป็นตอนไปเนาะพี่น้องเนาะ อวยลงเตยสะก่อนนายเฮาบัดนี้ เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง จังเขย่าเด้อเกี่ยวไหวเก่า หรือมันแตกทิ่มมืดละบุเกี้ยวก็ได้ <laughs> โอ้ยมาเป็นตะหอนเถอะน้อยเมียหยับเข้ามาต้นไม้ พี่เด้อ อากาศแดดดีครับมื้อนี้ มากับพี่ตะหนอมากับพี่ตะหนอสิพาเราเที่ยวชมสิพาเอวกลมสิพาไปชมเมืองไทยสิไปภาคเหนืออีสานตะวันออกใต้ภาคกลางใหญ่สิพาน้องไปเที่ยวชมสิพาน้องไปเที่ยวชม ไอมีรถอีแตนไอมีรถอีแตนถึงมันเล่นบ่ไหว ก็แสนปลอดภัยขับไปบ่เคยจมไกลๆก็ตามถึงให้ลุยน้ำลุยตมเพื่อน้องเอวกลมเลือกชมเอาตามใจเลือกชมเอาตามใจ ไปเหนือใต้ ทางไหนไอ้กับบ่ว่าขั้นที่ไปอาที่จอดรถทาที่พาน้องส่งสุเก ไปไหว้พ่อเล ไปไหว้พ่อเลไปกราบคุณเมียาพ่อสิพาคนโตไปเที่ยวโชว์เชียงใหม่สิพากันดาไปกราบครูบาศรีวิชัยเสร็จแล้วล่องใต้ไปเที่ยวสุไหงโกลกไปเที่ยวสุไหงโกลก ตกลงได้ มาไปเด้อเปล่าบ่เด้ มาไปเด้อเปล่าบ่เด้อีแต่ละเทิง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 ที่อีแต่ละเทิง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 ที่พาไปเบิ่งฟังทะเล ไปเบิ่งฟังทะเลไม่ดอกทะเลกะเทบน ทะเลกะเทบนก็ให้ตกลงทะเลน้อง ก็ให้ตกลงทะเลน้อง
ครับขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์เนาะครับไปหาพ่อแม่พี่น้องเฮา ผู้ใดที่อยากกินไอติมเนาะครับเป็นไอติมฟรี ไอติมฟรีเนาะครับมารับได้เลยเป็นไอติมลงทาน ของ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเฮา